สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ วันนี้ อยู่ที่ครับ สถานีกันตังนะครับก็เป็นสุดสาย อันดามันนะครับ เป็นอาคารไม้สวยงามมากนะฮะ แล้วก็ เป็นต้นทางของสถานีรถไฟสายอันดามัน นะ นี่ครับอนุรักษ์ไว้ คลาสสิกมากครับ โอ้นี่เป็นที่ช่างแบบต่างๆครับสมัยก่อนต้องมีช่างเป็นระวางนะครับ อันนี้เป็นตัว ตราทางสะดวกนะครับเป็นช่วยในการ เขาเรียกว่าการเดินรถนะครับเพื่อไม่ให้มีรถสองสายซ้ำอยู่ใน เส้นทางรางเดียวกันนะครับ นี่ครับสถานีกันตังคลาสสิก แล้วตรงนี้มีพิพิธภัณฑ์นะครับรถไฟ นู้นก็เป็นบ้านพักรถไฟนะครับเรือนรับรอง แล้วก็อาคารที่พัก สวยงามมากครับ ในรถไฟกันตังโอ้มีน้องหมาด้วย
โอเม